ตลอดทั้งวันในวันนี้นะคะมีความเคลื่อนไหวคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมจากหลายกลุ่มด้วยกันนะคะสำหรับกลุ่มที่นำโดยพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการย้ายเวทีจากสถานีรถไฟสามเสนไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนิน การเดินทางก็คือตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ครับก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าจุดที่พรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งเวทีปราศัยนั้นเป็นพื้นที่ที่ประกาศพรบความมั่นคงในราชอาณาจักรนะครับที่ห้ามการชุมนุมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายใดๆมาจากแกนนำเราจะไปติดตามสถานการณ์จากคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนานะครับรายงานสดจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครคุณสถาพรเชิญครับ
ครับคุณชัยรัตน์ครับแม้ว่าจะยังไม่มีคำอธิบายใดๆมาจากแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ในการย้ายเวทีจากสถานีรถไฟสามเสนมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในขณะนี้นะครับแต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวสำคัญเพราะว่าพื้นที่นี้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเขตพรบความมั่นคงนะครับแล้วก็ขยับเข้าใกล้พื้นที่อื่นๆอย่างเช่นทำเนียบรัฐบาลหรือรัฐสภาเข้าไปอีกครับ กลุ่มผู้ชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมย้ายเวทีมาปักหลักชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและปิดการจราจรบนถนนราชดำเนินหนึ่งด้านนะครับคือบริเวณแยกป้อมมหาการส่วนพื้นที่อื่นๆตั้งแต่สนามหลวงสี่แยกคอกวัวมาจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยรถยังคงเคลื่อนตัวได้ตามปกตินะครับโดยเวทีการชุมนุมถาวรกำลังติดตั้งแกนนำจึงใช้รถบรรทุกกระจายเสียงเป็นเวทีชั่วคราวหันหน้าจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปทางสะพานผ่านฟ้าลีลาศและผู้ชุมนุมฝั่งชุมนุมอยู่เต็มพื้นที่หน้าเวทีครับตรวจสอบกับแกนนำที่ควบคุมเวทีนะครับเชื่อว่านายสุเทพเทือกสุบรรณสสสุราษฎร์ธานีที่เป็นแกนนำหลักของการชุมนุมครั้งนี้จะขึ้นเวทีประกาศจุดยืนในการย้ายเวทีและประกาศแนวทางการชุมนุมต่อไปในเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของคืนนี้นะครับซึ่งพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในประกาศพรบความมั่นคงด้วยแต่ก็ไม่เข้มงวดเหมือนเขตชั้นในอย่างบริเวณทำเนียบรัฐบาลหรือรัฐสภาครับ การย้ายเวทีชุมนุมจากสถานีรถไฟสามเสนมายังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเกิดขึ้นในเวลาประมาณ 15:30 น.นะครับหลังนายสุเทพและแกนนำพรรคประชาธิปัตย์พามวลชนออกเดินทางจากสถานีรถไฟสามเสนตั้งแต่ 10 นาฬิกามาแสดงออกเชิญสัญลักษณ์นะครับโดยการเป่านกหวีดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพร้อมกับการชุมนุมของกลุ่มนักธุรกิจที่ถนนสีลมในเวลา 12:34 น.และไปที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาศาลหลักเมืองก่อนที่จะประกาศคำปฏิญาณคัดค้านกฎหมายฉบับนี้จนถึงที่สุดที่บริเวณหน้าพระบรมมหาราชวังครับ จากนั้นแกนนำพรรคประชาธิปัตย์หารือกันอย่างเคร่งเครียดที่บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับโดยการตรวจสอบกับแกนนำบางคนระบุว่าแกนนำกังวลต่อการนำมวลชนกลับไปที่สถานีรถไฟสามเสนหลังมีกิจกรรมเคลื่อนขบวนเกิดขึ้นแล้วจึงต้องให้มีกิจกรรมเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับแกนนำจึงตัดสินใจให้ผู้ชุมนุมกลับมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อทำพิธียืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์วันที่ 10 เมษายน 2553 และจึงตัดสินใจปักหลักชุมนุมที่นี่ต่อไปทันทีครับ ส่วนการชุมนุมของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ซึ่งมีผู้ชุมนุมมาสมทบจากกองทัพธรรมของพลตรีจำลองศรีเมืองจากเวทีสวนลุมพินีนะครับเครือข่ายนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยที่เคลื่อนขบวนจากถนนสีลมและภาคีเครือข่ายประชาชน 77 จังหวัดที่มีนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเป็นประธานพร้อมด้วยนายสุริยะใสกตศิลานะครับทำให้คล้ายเป็นกิจกรรมการรวมตัวกันอีกครั้งของอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งนายนิติธรล้ำเหลือที่ปรึกษาของคปท.ก็ยืนยันนะครับว่าคนเหล่านี้จะยังไม่ใช่แกนนำหลักของเวทีที่อุรุพงศ์นะครับแต่ว่ามาให้กำลังใจผู้ชุมนุมที่เป็นกลุ่มนิสิตนักศึกษาเท่านั้นโดยยอมรับว่าการปรากฏตัวของอดีตแกนนำพันธมิตรหลายคนทำให้การชุมนุมที่นี่ดูมีความเข้มแข็งมากขึ้นและคืนนี้เวลา 20 นาฬิกาแกนนำที่อุรุพงศ์ก็จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งนะครับโดยยอมรับว่าน่าจะมีกิจกรรมเคลื่อนขบวนการชุมนุมออกจากเวทีอุรุพงศ์ภายในช่วง 1-2 วันนี้ครับ ขณะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจสถานการณ์จราจรของกรุงเทพมหานครเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ถนนแจ้งวัฒนะสะพานสาทรเหนือสะพานสาทรใต้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับสะพานพระราม 3อโศกสุขุมวิทก็พบว่าการจราจรทุกเส้นทางยังคงเคลื่อนตัวได้มีความหนาแน่นบางจุดอย่างเช่นที่รัชดาภิเษกหรือถนนรามอินทรานะครับแต่เส้นทางที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ชุมนุมก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ยังไม่มีปัญหามากนักครับ อย่างที่รายงานให้ทราบนะครับคืนนี้เวลาประมาณ 20 นาฬิกาน่าจะมีความเคลื่อนไหวจากการชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมจากทั้งสองเวทีหลักครับจากที่นี่โดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณและก็จากที่เวทีอุรุพงศ์ก็จะมีการแถลงนะครับว่าอาจจะมีการเคลื่อนขบวนในช่วง 1-2 วันนี้ครับคุณชัย